อันนี้ barber นะคะนำเข้านำเข้าจาก จากไหนเนาะ
จากปาจีน
นำ barber นำเข้านะคะ จากจากข้างนอกนะคะ มาข้างในนะคะ จากนอกสวนเข้ามาในบ้านสวนนะคะ <laughs> นำเข้ามาถึงที่เลย barber ถึงที่เลย ดูซิออกมาทรงผมจะเป็นอย่างไร หน้าตาคงไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ขอให้เปลี่ยนเฉพาะทรงผมนะคะ <laughs> รับรองฝีมือออกมา เราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่า ฝีมือ barber นำเข้านะคะ ส่งตรงมาถึงบ้านถึงมือ กับ barber ที่เราต้องไปหาเขาถึงที่มันเป็นอย่างไร นี่เห็นไหมคะฝีมือ ละเอียดละอ่อนนะคะ เริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หลังคาเริ่มเปิดแล้วนะคะ <laughs> bye bye เจอกันศุกร์หน้าครับน้ำโก้ bye bye ครับ ขับรถดีๆครับ เดินทางปลอดภัยขายดีขายดีนะ เมื่อลุงกับป้ากลับนะคะ ลูกชายก็มาในทันที มาแล้วพร้อมสำรับนะคะ อาหารมาฝากคุณแม่ด้วยกุ้งหอยปูปลา อุ้ยไม่ใช่สิ มีแต่กุ้งกับหอยไม่มีปลานะคะ หลังจากกินเสร็จนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็ไม่สามารถหย่อนได้ ลูกชายต้องพีกายนะคะ ซ่อมรถให้ป้าในทันที มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซ่อมรถให้คุณป้านะคะ ซ่อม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 เสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยกายก็นอนพักค้างหนึ่งคืน ตื่นขึ้นมาได้เวลากลับบ้านค่ะ ซ่อมเสร็จแล้วกลับบ้านได้ครับลูก
แต่เอ๊ะ
กลับบ้านทั้งทีต้องมีของดีติดไม้ติดมือกลับไปขายด้วย นั่นก็คือผักกระเฉดชะลูดน้ำที่พี่ชายปลูกเอาไว้ ลูกค้าถูกใจออเดอร์เพียบเลย